สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหวานๆก็จะมาแชร์วิธีทำเมนูนมสดยูนิคอร์นค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำได้ง่ายๆนะคะ สีสันสดใสน่ารักเลยค่ะ แล้วก็วันนี้เราจะไม่ใช้สีผสมอาหารในการทำนะคะ และก่อนที่จะไปดูวิธีทำว่าเราใช้ส่วนผสมอะไรในการทำยังไงก็อย่าลืมนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูใหม่ๆของเราค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาดูส่วนผสมที่เราจะใช้ทำวันนี้นะคะ โดยที่วันนี้เราจะไม่ใช้สีผสมอาหารนะคะ เราก็จะใช้เป็นน้ำแดงเฮลซ์บลูบอยนะคะ แล้วก็น้ำบลูฮาวายค่ะ เพราะว่ายูนิคอร์นก็ต้องมีสีชมพูแล้วก็สีฟ้านะคะ พอผสมรวมกันแล้วเขาก็จะออกมาเป็นสีม่วงค่ะสำหรับตัวน้ำหวานหรือว่าน้ำไซรัปต่างๆนะคะ ที่เป็นสีฟ้าแล้วก็สีชมพูนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเลือกใช้ตัวอื่นก็ได้นะคะ ยี่ห้ออื่นหรือว่าเป็นน้ำชนิดที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ และวันนี้ที่เราจะทำนะคะ ในส่วนของน้ำสีชมพู เราก็จะใช้เป็นน้ำแดงเฮลซ์บลูบอยเป็นหลักนะคะ ส่วนตัวน้ำสีฟ้านะคะ วันนี้เราก็มีมาแนะนำทางเลือกหลายทางเลย ที่จะทำตัวน้ำสีฟ้านะคะ ไม่ว่าจะใช้เป็นน้ำดอกอัญชัน หรือว่าจะใช้เป็นผงบลูมิ้นท์นะคะ อันเนี้ยค่ะ หรือจะใช้เป็นไซรัปมิ้นท์ก็ได้นะคะ หรือจะใช้เป็นส่วนผสมอย่างอื่นก็ได้ที่เป็นสีฟ้า แต่ก็ต้องดูและชิมด้วยนะคะว่าแต่ละส่วนผสมพอมาผสมรวมกันแล้วรสชาติอร่อยลงตัวหรือเปล่านะ เพราะว่าบางอย่างส่วนผสมพอมาผสมรวมกันแล้วรสชาติแปลกๆก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแล้วก็ต้องชิมก่อนนะคะว่าเออส่วนที่เรามาผสมกันแล้วรสชาติมันจะดีลงตัวหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมชิมก่อนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราจะเริ่มทำจากตัวหลักๆเลยนะคะ ที่ใช้ไซรัปในการทำค่ะ ก็วันนี้จะทำเป็นชั้นตัวสีชมพูเอาไว้ข้างล่างนะคะ ก็จะใช้เป็นน้ำแดงเฮลซ์บลูบอยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย เริ่มจากใช้น้ำแดงเฮลซ์บลูบอยนะคะ ก็จะใช้น้ำเฮลซ์บลูบอยอยู่ที่ ยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็นมข้นหวาน สิบมิลลิลิตร ตามด้วยนมสดค่ะ ก็จะใช้เป็นนมสดพาสเจอร์ไรซ์ของเมจินะคะ ก็สามารถเลือกใช้เป็นนมสดยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ จะใส่นมสดไปที่ หกสิบมิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นก็จะใส่นมข้นจืดด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความมันค่ะ ก็จะใส่ไปที่ สามสิบมิลลิลิตร เสร็จแล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเทใส่แก้วไว้เลยค่ะ ก็จะเป็นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ วันนี้เราทำสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ ก็จะเทใส่แก้วไว้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำในส่วนของตัวน้ำสีฟ้ากันต่อเลยนะคะ ก็จะใช้เป็นน้ำบลูฮาวายค่ะ จะใช้น้ำบลูฮาวายอยู่ที่ สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นตามด้วยนมข้นจืด สามสิบมิลลิลิตร แล้วก็นมสด หกสิบมิลลิลิตร ค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ พอส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะได้ในส่วนของตัวน้ำสีฟ้าแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำแข็งใส่แก้วนมชมพูเลยค่ะ ก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยนะคะ พอเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วแล้วนะคะ เราก็จะมาเทในส่วนของนมสีฟ้าของเราลงด้านบนเลยค่ะ ก็ค่อยๆเทนะคะ ให้เทวนๆแก้วค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นชั้นทูโทนแบบนี้นะคะ ก็เป็นชั้นระหว่างสีชมพูแล้วก็สีฟ้านะคะ พอผสมรวมกันแล้วก็จะกลายเป็นสีม่วงค่ะ ก็สามารถปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของตัวน้ำสีฟ้าที่ใช้เป็นผงบลูมิ้นท์ในการทำนะคะ แต่ว่าในส่วนของตัวน้ำสีชมพูเรายังใช้เป็นน้ำแดงเฮลซ์บลูบอยเป็นหลักนะคะ อัตราส่วนผสมก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ ในส่วนของตัวน้ำสีชมพูนะคะ เดี๋ยวจะขอผสมในแก้วเลยนะคะ จะได้ง่ายๆรวดเร็วขึ้นค่ะ ก็จะใช้เป็นนมสดเมจินะคะ โดยจะใช้อยู่ที่ หกสิบมิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยนมข้นจืด ยี่สิบมิลลิลิตร แล้วก็ตามด้วยน้ำแดงเฮลซ์บลูบอย ยี่สิบมิลลิลิตร สุดท้ายก็ตามด้วยนมข้นหวาน ยี่สิบมิลลิลิตร แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักเขาไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาทำในส่วนของตัวน้ำชั้นบนก็คือเป็นน้ำสีฟ้า โดยที่เราจะใช้เป็นผงบลูมิ้นท์ในการทำค่ะ ก็จะใช้เป็นผงบลูมิ้นท์อยู่ที่ สอง ช้อนชาค่ะ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำร้อนนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่จะมาละลายผงบลูมิ้นท์ค่ะ โดยจะใส่น้ำร้อนไปที่ ยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็คนให้ผงบลูมิ้นท์ละลายก่อนนะคะ พอละลายดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเติมนมสดเลยค่ะ โดยจะใช้เป็นนมสดเมจินะคะ อยู่ที่ หกสิบมิลลิลิตร แล้วก็นมข้นจืด ยี่สิบมิลลิลิตร จากนั้นก็คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะได้ในส่วนของตัวน้ำสีฟ้าแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเติมน้ำแข็งใส่แก้วนมชมพูของเราเลยค่ะ พอเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเทในส่วนของน้ำสีฟ้าที่เราทำไว้นะคะ ใส่ด้านบนลงไปแบบนี้เลยค่ะ ก็ค่อยๆเทนะคะ ให้เทวนๆค่ะ ส่วนตัวของน้ำสีฟ้าอันนี้เราก็ทำมาจากผงบลูมิ้นท์นะคะ นี่ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้เลย ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ ในส่วนของน้ำสีฟ้าเราทำมาจากผงบลูมิ้นท์นะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำอีกหนึ่งแก้วค่ะ ก็คือเราจะทำในส่วนของน้ำสีฟ้าที่ทำมาจากน้ำดอกอัญชันนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลย ในส่วนของชั้นล่างนะคะ เราก็จะมาผสมในแก้วนี้เลยนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะใช้เป็นนมสดเมจิอยู่ที่ หกสิบมิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยนมข้นจืด ยี่สิบมิลลิลิตร ตามด้วยน้ำแดงเฮลบูบอย ยี่สิบมิลลิลิตร แล้วก็นมข้นหวาน ยี่สิบมิลลิลิตร คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะพักเขาไว้ก่อนนะ ต่อไปเราก็จะไปทำในส่วนของน้ำสีฟ้าที่เราจะทำจากน้ำดอกอัญชันค่ะ เริ่มจากจะใช้นมสดเมจิอยู่ที่ หกสิบมิลลิลิตร นมข้นจืด ยี่สิบมิลลิลิตร แล้วก็สุดท้ายก็จะตามด้วยน้ำดอกอัญชันของเรานะคะ ที่จะให้สีเป็นสีฟ้าค่ะ นี่นะคะ โดยจะใช้น้ำดอกอัญชันอยู่ที่ ยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ ก็จะได้สีฟ้าที่ไม่เข้มมากนะคะ แต่ถ้าอยากได้สีฟ้าที่เข้มกว่านี้นะคะ ก็สามารถแช่ดอกอัญชันในปริมาณที่เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ อันนี้น้ำดอกอัญชันของเราสีค่อนข้างจะไม่เข้มเท่าไหร่นะคะ ก็เลยจะได้เป็นสีฟ้าอ่อนๆแบบนี้ละค่ะ พอเราได้น้ำสีฟ้าแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะไปเติมน้ำแข็งใส่แก้วนมชมพูของเราเลยค่ะ นี่นะคะ พอเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเทน้ำนมสีฟ้าที่เราทำไว้นะคะ ที่ทำจากน้ำดอกอัญชัน ก็จะเทใส่ด้านบนไปแบบนี้เลยค่ะ ก็ค่อยๆเทนะคะ เทวนๆค่ะ เขาจะได้แยกชั้นอย่างชัดเจนค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็ปิดฝาได้เลย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ และนี่ก็คืออีกสองแก้วนะคะ ที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ นี่ค่ะ สีก็ค่อนข้างแตกต่างกันชัดเจนนะคะ เพราะว่าสีน้ำดอกอัญชันของเราค่อนข้างที่จะอ่อนนิดนึงค่ะ ส่วนเรื่องของรสชาตินะคะ จะชอบรสชาติของน้ำบลูฮาวายมากกว่านะคะ เพราะว่าเขาจะมีรสชาติของความเปรี้ยวนิดๆนะคะ พอมากินผสมรวมกันกับนมชมพูของเรานะคะ ก็ ก็จะมีความหอมความหวานความเปรี้ยวนะคะ ก็อร่อยลงตัวเลยค่ะ ส่วนน้ำที่เราใช้เป็นผงบลูมิ้นท์นะคะ อันนี้ก็อร่อยค่ะ แต่ว่าก็จะมีความ หอมนมชมพูแล้วก็หอมกลิ่นผงบลูมิ้นท์นะคะ ก็จะมีความเย็นมาบวกด้วยนะคะ แต่ระหว่างผงบลูมิ้นท์กับไซรัปมิ้นท์ ส่วนตัวนะคะ คิดว่าใช้ไซรัปมิ้นท์จะรสชาติดีกว่าผงบลูมิ้นท์นะคะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูได้นะคะ ในส่วนของตัวแก้วสุดท้ายที่เราทำจากน้ำดอกอัญชัน ส่วนตัวนี้เขาไม่มีรสชาติอยู่แล้วนะคะ พอเวลาทานเข้าไปเราก็จะได้รสชาติของนมชมพูอย่างเดียวอยู่แล้วค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำได้ง่ายๆ สีสันสวยงามน่ารักน่ารักเด็กๆก็น่าจะชอบค่ะ ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปเมนูใหม่ของเราค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ